ครูกุ๊บโอ
สวัสดีครับผมอาจารย์สุพจน์แทนไธสงอาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์นะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E-Tech วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของแอปพลิเคชัน และก็โปรแกรมที่จะเอามาช่วยในการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แน่นอนว่าปัจจุบันนี้คุณครูส่วนใหญ่จะใช้ PowerPoint ในการทำการเรียนการสอน ซึ่งตัวของ PowerPoint คุณครูจะต้องทำหน้าที่ในการนั่งเลื่อนสไลด์ เพื่อที่ทำการเรียนการสอน ซึ่งคุณครูทุกคนไม่ได้มี laser pointer ดังนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน แล้วก็โปรแกรมที่จะเปลี่ยนมือถือของเราให้กลายเป็น laser pointer ง่ายๆเลยนะครับ ก็คืออันดับที่ 1 อาจารย์ก็ไปหาโปรแกรมที่มีชื่อว่า AnyDesk AnyDesk อาจารย์ก็ไป search ที่ Google ได้เลย หลังจาก search เสร็จอาจารย์ก็จะทำการโหลดโปรแกรมลงมานะครับ หลังจากโหลดโปรแกรมเสร็จอาจารย์ก็ทำการติดตั้งโปรแกรม หลังจากติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้ว มันจะมี serial number ของเครื่องนี้อยู่ที่หน้าจอนะครับ อย่างเครื่องนี้ก็คือปรากฏอยู่ด้านซ้ายมือ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ทำการโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ AnyDesk ลงมาในมือถือของเรา แล้วก็ทำการกดหมายเลขที่อยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ เข้าไปแล้วอาจารย์ก็ Connect หลังจาก Connect เสร็จนะครับ มือถือของเราก็จะมีหน้าตาเหมือนกับคอมพิวเตอร์เลย อย่างนี้นะครับ แล้วก็อาจารย์ก็สามารถที่จะทำการเลื่อนสไลด์ในการเรียนการสอนได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือเราก็สามารถที่จะเดินไปไหนก็ได้ในห้องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนสไลด์ได้ตามที่เราต้องการนะครับ นอกเหนือจากการใช้เป็นตัวของ Laser Pointer ในการเลื่อนสไลด์แล้วเนี่ย เรายังสามารถใช้โปรแกรมนี้แล้วก็แอปพลิเคชันนี้ในการลิงก์ไปยังคอมพิวเตอร์ของเราที่อยู่ที่ห้องพักครูก็ได้ หรือจะสั่งปริ้นงานจากมือถือของเราก็ได้ อันนี้ก็คือแอปพลิเคชันแล้วก็โปรแกรมที่จะเอามาใช้ในการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ